สวัสดียามแลงเจ้า วันนี้ช่อง Hugbanna Channel ก็มานำเสนอเมนูป๋านิลนึ่งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเจ้า กิ๋นกับผักกาดขาวนึ่งนะเจ้า ตึงว่าเข้ากั๋นดีขนาดเลยเจ้า แม่กิ๊ฟกับป้อสันก็ปากั๋นไปซื้อป๋านิลมาสองตั๋วเจ้า เป๋นตั๋วใหญ่เนาะ ป้อสันก็อยากกิ๋นป๋านิลนึ่งนะเจ้า ก็เลยนำมาทำเมนูนี้เนาะ แม่กิ๊ฟก็เอาป๋ามาล้างก่อนเจ้า ล้างคาวหื้อสะอาดเนาะ เปิ้นก็คั่วมาหื้อเรียบร้อยเจ้า ก็ล้างต๊อง ล้างเหงือกตวยนะเจ้า แล้วก็เอามาบั้งนะเจ้า เอามาบั้งแหล่เป๋นแบบนี้นะเจ้า ก็จะสุกเข้าเนื้อในเนาะ หมักก็จะเข้าเนื้อเจ้า ลวดลายสวยงามตวยเนาะ ก็ทำเหมือนกั๋นทั้งสองด้านเลยเจ้า พอเสร็จเรียบร้อยนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะมาตุ๊บจะไคร้ใส่เจ้า จะช่วยทำหื้อดับคาวเนาะ นึ่งกับป๋านี่บ่ได้เด็ดขาดนะเจ้า แล้วก็มาปรุงรสด้วยเกลือป่นเจ้า ต๋ามด้วยซีอิ๊วขาวเจ้า แล้วก็อันหมักนะเจ้า ก็จะปรุงรสแค่สองอย่างนะเจ้า ก็นวด นวด นวด นวดนะเจ้า หื้อเครื่องปรุงเข้ากั๋นดีก่อนเจ้า แล้วก็ยัดจะไคร้ลงไปเนาะ จะไคร้ก็จะใส่ต๊องกับปากนะเจ้า เพื่อดับกลิ่นคาวเจ้า แล้วก็เนื้อป๋าก็จะมีกลิ่นหอมตวยเจ้า ก็ยัดต๊องยัดปากไปเลยเจ้า พอหมักเสร็จแล้วแม่กิ๊ฟก็นำมานึ่งในกระทะเจ้า ใจ๊กระทะแล้วก็ใจ๊ตั๋วตะแกรงนึ่งเจ้า เอาใส่ไป อันป๋าหนักนะเจ้า ก็เลยโยดไปหน้อย ใส่ไปสองตั๋วก็น้ำหนักพอดีเจ้า <laughs> แล้วแม่กิ๊ฟก็ปิ้นหัวปิ้นหางหื้อหน้อยนึ่งนะเจ้า แล้วก็ปิดฝาเจ้า นึ่งไปสักกำนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็ล้างผักมาแล้วเรียบร้อย ใส่ผักกาดขาวลงไปเจ้า ผักกาดขาวก็จะสุกง่ายกว่าป๋าเจ้า ก็เลยใส่ทีหลังเนาะ นึ่งป๋าไปประมาณ 5 นาทีเนี่ยนะเจ้า แล้วก็ใส่ผักกาดขาวลงไปแบบนี้เลย เดี๋ยวผักกาดขาวเปิ้นก็จะหยอบลงไปนะเจ้า พอสุกดีแล้วนะเจ้า นึ่งประมาณ 15 ถึง 20 นาทีนะเจ้า ป๋าเปิ้นก็จะสุกไวเนาะ ก็ตักผักออกก่อนเจ้า ถ้ามีผักก๋ำปืนนึ่งตวยก็จะเหมาะแหมน้อยเน่อ เปิ้นก็จะเปิงกั๋นนะเจ้า วันนี้ก็บ่มีเนาะ แล้วก็ตักป๋าขึ้นใส่ถาดเจ้า ตั๋วใหญ่ๆ โอ๊ะๆ เลยเนาะ เหมาะขนาด เนื้อฉ่ำๆ จากนั้นก็มาทำน้ำจิ้มกั๋นเลยเจ้า ใส่พริกลงไปนะเจ้า แล้วก็ใส่หอมขาวลงไป ใส่ฮากผักจี แล้วก็ใส่ผักจีไปตวยนะเจ้า ใส่ใบหื้อหน้อยนึ่งเนาะ แล้วก็ใส่น้ำป๋าเจ้าไปนึ่งถ้วย แล้วก็น้ำมะนาวนึ่งถ้วยเต้ากั๋นเจ้า ผงชูรสเนาะ แล้วก็น้ำต๋าลปี๊บเจ้า แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกหื้อหน้อยนึ่งเนาะ แล้วก็ปิดฝาเจ้า นำไปปั่นหื้อละเอียด หรือว่าจะต๋ำก็ได้เนาะเจ้า ถ้าปั่นก็จะเร็วแหมหน้อยนึ่งเจ้า ปั่นโคลงโคลงโคลงกำเดียวก็ได้กิ๋นละเนาะ ก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยเจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดของเฮา หอมๆ นะเจ้า ต๋ามรสเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะ เอามากิ๋นกับป๋านิลนึ่งนะเจ้า เหมาะอะละเน่อ เอาเป๋นกับแกล้มหรือกับข้าวก็เหมาะเหมือนกั๋นเน่อเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะขอตั๋วไปกิ๋นป๋านึ่งก่อนนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็ขอบคุณผู้ติดต๋ามและรับชมมากๆ เลยเน่อเจ้า สวัสดีเจ้า